สบายดี สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดีสุขุสุขคนสุหม่องสุบ่อน พบพ้อกับช่องน้องแคทคือเก่าพี่น้อง ในยามสวยๆพี่น้องสวยแล้วมื้อนี้แดดละ8 โมงละ ยังไม่ได้ลงคลิปเลย สบายดีป้าลุง มาไว้ลูกหล่ะ สบายดี โอ้โดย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  โดย อ่ะสบายดีก่อน สบายดีก่อน พังๆอีแม่สิถามมื้อนี้บักหลาบ่ได้ลงดำนาบ่ มาแม่ถามมาไว้ มื้อนี้บักหลาบ่ได้ลงดำนาบ่ มื้อนี้บักหลาบ่ได้ลงดำนาบ่ มื้อนี้ยังบ่ได้พาลงไฮ่นาพี่น้อง ลงไปแต่เช้าหลายกาเล่นขี้ตมแต่เช้าเนาะ สวยๆจั่งสิพาหมอไป เล่นผู้เดียวพี่น้อง พ่อผู้ไปหาหน่อไม้ก็สวยแล้วยังบ่มาอยู่ ยังบ่ได้เอางัวออกแต่หลักอยู่ แม่ใหญ่ก็ลงดำนารับจ้างคือเก่าพี่น้อง หาเงินซื้อปลาแดกแป้งนัว ซ่อยกันเนาะ ถูหญ้าป้าลุงนะติลูก พวกกระถังก็เอาลงไปใส่ของเล่น กระถังแม่หิ้วน้ำใส่ หล่าเอ้ย หล่า ถูหญ้าป้าลุงนะ เอ้อ นิสัย ตักขี้ดินใส่ เอาออกในกระถังนะมันกีดบักหลานะ กระถังนี่เอาออกเนี่ยมันกีดบักหลานะ เออ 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 ตั้งได้ดีๆลูก ตั้งไว้ดีๆ เอี่ยเด้อหันเด้อ เอี่ยเด้อ ออกมาเล่นวังนอกพี่ลูก นิสัย นิสัยลูก ถูหญ้าป้าลุงนะ ถูหญ้าป้าลุง ถูหญ้า สบายดี สบายดีป้าลุง อ้าว รถมาเลย ถูหญ้า เออ ถูหญ้า ถูหญ้าก่อน สบายดี สบายดีก่อน อย่าเฮ็ดได้ลูก โอ้ย ช่างเด้ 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 มื้อนี้บักหำบ่ลงดำนาบ่ บักหำสิไปหลกกล้าซ่อยเฒ่าต่วนบ่ ไปบ่ ไปบ่ หลกกล้าซ่อยเฒ่าต่วนบ่ มื้อนี้เจ้ต่วนมาหลกกล้ารับจ้างอีกแล้วพี่น้อง น้องสาวหล้าให้โทรเอาเจ้ต่วนมาหลกกล้าให้ นางมาแล้วหากบ่ได้ขึ้นไปหานาง ยังอยู่เถียงกับไก่น้อย เล่น แดดอะลีอะลอพี่น้องมื้อนี้ ไก่น้อยก็ยังบ่นอน สิพาไปเบิ่งเฒ่าต่วนหลกกล้าพี่น้อง ซักผ้าห่มผ้าฮองตากแต่เช้าพุ้น โอ้ย สบายดี อำ สบายดีใหม่ลูก อีแม่ยังอยู่ไกล บักหำสบายดีใหม่ลูกหล่ะ มาสบายดีใกล้ๆ เบิ่ง เบิ่งหาเสื้อนะเบิ่ง อ่ะ สบายดี สบายดีก่อน โอ้ย เบิ่ง เบิ่ง สบายดี สิพาไก่น้อยไปเบิ่งเฒ่าต่วนหลกกล้า ไผว่าคือหลายคนแท้ นี่ใช้ลูก นี่ใช้เบิ่ง เบิ่ง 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 เสื้อก็มันน้อยแหละพี่น้องเอ้ย คันบ่นุ่งให้ผัดฮ้อน เอาไปย่างลูก ย่าง <laughs> ดีใจแล้วได้ออกจากเถียง เฒ่า เฒ่าต่วน เฒ่าต่วน บง บง พี่ย่างตามคันพี่ลูก กล้าบ่มีมื้อนี้ น้องสลาให้โทรหาเจ๊ต่วนมาหลกกล้าให้ กับแม่ใหญ่มี แล้วก็สาวคำพี่น้อง สาวคำน่ะนางมาดำนา นางหักขึ้นมาหลกกล้า ไปย่างลูกย่าง เบิ่งแน่หนทางนะลูก ผู้ปูซินหอบเพื่องให้งัวให้คุ้ย อ้ายแม่นนอนละบ่อ้ายนะ โตแล้วขึ้นอู่32รอบแหละ ย่างดีๆเนี่ยนะมักจับสิขูดนะ พี่ไปพี่ลูก ไปพี่ ย่างพี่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 ย่างพี่ไปพี่ก็ได้ <laughs> ขี้เอียอยู่ปากนะ หักลงเจ้าอยู่สั้น ไปย่างย่างย่าง เอานอนสามเถื่ออะไรยังบ่รับอยู่ พี่พี่ลูกไปพี่ พี่ เออเออ ท่านได้ดำติเออนิน ทาน้ำหรือทาก้า เออ
น้ำบ่มี
เขาอีขาวบ่นี่
ขาว
ว่าอยู่
เขาอีขาว
บักละ บักละสิไปใส่
เจ็ดต่วนมาอีกแล้ว
สบายดีพี่น้องสิไปใส่บักละหอมเลย
แม่เฒ่านะมาลกมานี่
สบายดีพี่น้องมันยังมี
อะไรลูกอะไรลูกต่วนสิเตะก้าใส่หนะเฮ้ย
มันขาดมันหยาบ
เพ่นมาบ่
บ่นะ
นี่
โดย มันหยาบบ่
มันขาด
บี บี
เออปีเป็นยังอีกเลย
บาบา
มันใส่มันกะบ่พอ40บา ชื่นใจหน่อยหนึ่งเลย มันก็เรื่องโลกะใช่ไหมบ่ เอ๊ะ บ่ละ
เอามาเตะลงน้ำในหมวกนะ
ใส่หมวกงามกับงาม จองบ่
ไปอยู่ห่มบ่ ห้ามสิไปผู้บ่ ไปหาอ้ายบ่
ไปอยู่ผม
อ้ายมันอ้ายนอนเหรอบ่ เฮ้ยคำ หาว่าขึ้นมาเอาหน้ามันคือได้มาโลกะ
กล้าบอกพ่อดำนั่นน่ะ มันอะไร เขากล้ายากเลย
ลบเสียงมันยังขาดอยู่
มันปวดพร้อมเนาะ
ยากพ่อปูดพ่อ
มันบ่คือกาขาวแดงเนาะ
ขนาดรถเสียมันยังขาดกด
เทกาเด้เนาะงามแท้ๆเนาะ
งามกันแนวมันหยา
เนาะ
ในหน้าน่ะปีแล้วนี่เพิ่นหยาบ
เนี่ยมันหยาบเนี่ยมันปวด บักละจะไปใส่
กาเด้โอ้ยสวยอยู่
โอ้ย
มามาพี่น้องมาลกก้าช่วยนี่
กูได้เป็นหาหกทีเลยมาจ้ะ มันคือเบิ่ง
เออนินได้มาแต่เช้าผู้บ่
ฮะกับมา ส่งเขา ไก่น้อยจะยืนแข่ง ไปจะน้อยลงดำนา
เอออีแม่ฮะก็สิลงดำนาแม่จะต้มบ่เมื่อคืนนี่แม่ ต้มอยู่ เอา
มันนอนรับก่อน
<laughs> มานอนรับก่อนปรุงบ่แม่
เขาเมื่อเบิ่นแล้วเขารับนอนเขาบอก
แม่ให้เขาขึ้นมาเอาก้าเด้อน้องโซลาว่ะ เอิ้นเอาแหน่บัว
โอ้ยยันตกขนาดเลยมาอย่าง
โบเละเธอปลาปะเคิงเฮงหนึ่ง
มันจะเป็นนี่จะซื้ออาจจะมันพูด
ลูกกะนางวะ เฮ้ย มื้อนี้นางจ้างเขามาส่งพี่น้องค่าเมื่อน่ะนางสิจ้างเขาเมื่อส่ง
ใครไปส่งทำบ้านนี่
อันเมื่อวานนี่เมื่อนำอันเจนาตาลี
เออ
ให้กูเมื่อส่งกันอย่างเมื่อ
เอาเฮ้ยมึงว่ากับกูว่ามึงแห่กูเมื่อส่งคนละร้อย เอามึงเมื่อค่ำเนาะมากูกะย่านผี
ได้กะจักหมัดมึงวะมึงจะพบว่า
<laughs> เฮ้ยมึงได้50 มัดกับปันกันคนละเสาหา
ฮะ อีพ่อ
ฮะ
อีพ่อเอา สิได้กล้าจักหมัดมึงถามกูดู
<laughs> แม่เท้าผู้วินบ่ได้มาติมื้อนี้
คันเป็นตุ่มน้ำคานี่ใช่ไหมกล้าฮิตบ่
กะฮิตเอ้านี่นะเฮาน่ะในแคนน่ะคันคัน เฮาบ่ได้เฮ็ดหยังใด เฮาก็เอาบักหำน่ะ
มันอยากคัน กูยังคัน กูจึงว้ายกูจะไปซักยาคันกับแม่น้อง ยาดีคันอีกเลย เป็นจะไรเสือกูจะไปซักยาแล้วกูเป็น
อันคันไปซักแล้วผัดอยู่ได้ดนเนาะแม่เฒ่าเนาะ
อยู่ได้โดน
เข็มหนึ่งก็อยู่ได้เพิ่งหึง อีแม่นะเฮาซื้อยามาให้กิน
ไปซักบ่บ่เศร้าบ่
บ่ได้ไปซัก ซื้อน้ำมันหม้อซองหาแล้ว มันมียาเป็นเม็ดอยู่
เป็นแม่ไปกินบ่เศร้ากูนั่น
เออ
ไม่แต่ไปซักเอา ลังเถื่อนั่นว่าขอดูหน้านำพี่น้องเอ้ย เป็นตุ่มน้ำก้นนี่ ซัมเมนมะโพดนี่
มานี่คำมานี่ คนกาลงดำอีกแล้วเฮ้ย
ฉันนี่เหรอ
สันนี่เหรอ
เธอนั่นแหละ
สันนี่เหรออีกได้
ลูกดำเยอะ
ใช้รถเข็นค่ะ
อะไรจะลุกจะเล็กลง นี่ครับเป็นบ่
เพราะว่าหนึ่งนะคะไม่ไต่บ้างเขาเลยต้องการ
โอ้โหหนึ่งในหันสันนำหน้าไว้นั่งว่ะ ลาเลยพี่น้องพอกันคลิปหนาสบายดี